ผม Cain&Kennen และนี่คือของผม
เคนครับผม
วันนี้ผมจะมาทำแบบ
วันนี้ผมจะมาทำแบบ
กิลแบร์เอ้ยแบร์กิลนะครับ
แบกิว
จะมา survival ผจญภัยในสถานที่สุดอันตรายของโลก ที่คนธรรมดาไม่สามารถอยู่ได้ภายใน1วัน
ที่คน
นั่นก็คือเบื้องหลังโรงเรียนมอริวิทยาอย่างนี้ ตากล้องช่วยหันไปตรงนู้น
ช่วยหันไปทางนู้นครับ
นี่คือบริเวณ
สภาพเป็นวังเวงครับ
โรงเรียนมอริวิทยา
และว่าเพิ่งถูกพายุถล่มมาเมื่อไม่นานนี้ทำให้ห้องวิทยาศาสตร์นั้นไม่สามารถเรียนได้เลยห้องนี้
เอาละครับ เราจะไปผจญภัยกันเลย
มาครับค่อยๆเดินครับ
เราจะไปหาอาหารกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกับเพื่อนของผมนั้น ก็เพิ่งจะเริ่มทำคลิปแบบแบกิว ผมเจอแล้วสัตว์ในตำนาน ตากล้องดูนี่เพราะชนิดนี้หายากสุดในปัตตภีเลย
ดูนี่ครับดูนี่ นี่ครับ
ไม่สามารถหาที่ไหนได้ นอกจากที่นี่ไปจับมา
จับไม่ได้แล้วครับ
มันหนีไปไหนแล้ว เสียงอะไรนั่นเสียงอะไร ผมได้ยินเสียง ตากล้องนะผมอ่ะ ผมเจอเสียงอะไรบางอย่าง
ผมว่าหยิบอาวุธก่อนดีไหมครับ
เอาหาเศษไม้ไปสู้กับพวกมันได้ ผมเจอแล้วเสียงนั่น อาจจะเป็นชนเผ่าในตำนานก็เป็นได้ ผมได้ยินเสียงมาง่ายๆมันขยับได้ตากล้องหันไปดู
หาไปดู
มันอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างล่าง ผมได้ยินเสียง แต่ว่าเสียงนั้นไม่ค่อยดังอะไร ผมอยากจะ
เสียง เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมาจากนี้นั่นไงนั่นไง
ผมเจอแล้ว นั่นไงเจอแล้วผมเจอแล้วไปเลยตากล้องดำอ่ะ
ผม เร็ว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  ตะข้างผมเจอแล้ว
ตากล้องดูตากล้องดู
มันกินไก่อยู่ครับผม
เป็นชนเผ่าในตำนานที่หายากมาก มีไม่กี่คนบนโลกมนุษย์แห่งนี้ ชนเผ่านี้เป็นชนเผ่าที่มีอาวุธ เห็นไหมดูที่มือมัน
ที่มือ
ไปไปไป
มือมันนั้นมีอาวุธ
มันมีไม้งามเมา
อาวุธที่สามารถ
มันวิ่งล้มครับผม
ทำลาย
มันวิ่งล้มครับผม
ระบบกาแล็กซี่ของโลกได้ แต่มันไม่ใช้เท่านั้นเอง เราต้องตามมันไป
ไปได้กัน
แม่ผมเจอมันแล้ว
ไปเลยครับ
ผมจะไปล่ามัน ตากล้องนะผมมา ตอนนี้ คายนั่นได้ไปไกลแล้ว มันจะระเบิด มันน่ากลัวมาก
ผมกลับมาแล้วครับผมได้อาวุธของชนเผ่า
มันหายไปไหน
นี่ครับ
เรา
นี่คืออาวุธของเผ่ามันครับผมเก็บได้ครับ
ไม่สามารถสู้กับมันได้ เพราะว่าพลังมันเยอะเหลือเกิน ดังนั้นเราจะหาอาหารแทน
แรงมันเยอะมากครับ แต่ถ้าเรามีอาวุธ
ว่าเสียพลังงานในการจับ ตามล่าชมอนในตำนานไปเยอะพอสมควร
ก็ ตอนนี้
ผมคิดว่านะ
ผมคิดว่า แถวนี้จะไม่ค่อยมีอาหาร นั่นครับวัตถุอันตรายครับ ผมคิดว่าเราควรจะไปไว้ที่อื่นดีกว่า
มันอาจจะเป็นกระป๋องระเบิด เอ๊ะ ทิ้งไปเถอะมันผมว่าอันตราย เอ้ยแต่ว่า
ระวังระเบิดครับ
ระวังแถวนี้อาจจะมีเสือชีต้าหรือไส้เดือนดินก็เป็นได้ ไส้เดือนดินของที่แห่งนี้มันไม่ใช่ไส้เดือนดินธรรมดา มันมีลำตัวยาวมากอยู่ในดินที่ลึกกว่า1 เซนติเมตร เราต้อง
นี่ครับ ตรงนี้ครับ ดินนิ่มมาก อาจจะมีไส้เดือนอาศัยอยู่ข้างล่างก็ได้
เดี๋ยวผมจะไปหาแหล่งน้ำนั่นซึ่งผมเจอแหล่งน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ปอน สร้างบ้านไม่สร้างบ้านเหรอ
ผมที่
เดี๋ยวผมจะหาใบไม้แห้ง
ตา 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 มึงพูดว่า เราจะสร้างบ้านกันนะครับ รอชม อีกสักพัก เราจะมาอันนี้ต่อบอกว่ากำลังจะสร้างบ้าน
ตอนนี้ผม ได้ทำการ
ปอน
หา
มึงบอกว่า
ใบไม้แห้งแล้ว
กำลังสร้างบ้านบอกกำลังสร้างบ้าน
เรากำลังหาใบไม้แห้งมาทำฟืนนะ
แล้วว่าคืนนี้เราอาจจะอยู่
โปรดติดตาม เฮ้ยสร้างบ้านโปรดติดตามตอนต่อไป
ก็ตอนนี้เรากำลังสร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กำลังก่อฟืน
กำลังหาก่อปืนอยู่ครับ
ก็เอาเป็นว่าเราจะหยุดคลิปไว้เท่านี้แล้วกัน ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมพบกับพวกเราได้ใน EP หน้าในเคเนนและคาย ขอลาไปก่อนสวัสดี